สนับสนุนโดย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการ Gift Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณนะครับ วันนี้รายการของเรามีแรงบันดาลใจดีๆนำมาฝากท่านผู้ชมครับ จากแขกรับเชิญคนพิเศษ ซึ่งผมเชื่อว่าเรื่องราวชีวิตของแขกรับเชิญท่านนี้เนี่ยจะเป็นตัวอย่างของวิธีคิดและการปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวครับ เรามาพบกับเขากันเลยดีกว่าครับ ผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise คุณกิตติโชคปิ่นงามครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะครับเข้าสู่รายการ Gift Inspire ของเราครั้งหนึ่งเนี่ยพี่กิตติโชคเคยให้เกียรติมาร่วมในรายการของเราแล้วนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็วันนี้เนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ชมที่เพิ่งชมรายการของเรา ผมอยากจะเท้าความไปสักนิดนึงว่าเหตุผลหลักๆ เลยที่พี่กิตติโชคตัดสินใจ พาตัวเองก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยเพราะอะไรนะครับ
ครับผมจริงๆแล้วมันเริ่มจากความ มีปัญหาทางด้านในครอบครัวนะแล้วก็
ครับ ครับ
เรามีภาวะกดดันมากๆในครอบครัวจนต้องแยกทางกันในช่วงนั้นในช่วงแรกนะฮะ
อืม ครับ
ในช่วงเวลานั้นภรรยาผมเป็นคนที่ตัดสินใจสมัครกิฟฟารีน
ครับ
ซึ่งตัวเองผมไม่รู้จัก Giffarine มาก่อนรู้จักเพียงแค่ชื่อแต่ไม่รู้จักว่าธุรกิจเขาคืออะไร
ครับ ครับ ครับ
วันหนึ่งภรรยาเขาได้เข้ามาสู่ Giffarine เนี่ยเราก็ได้มาเจอว่าเขาทำ Giffarine แล้วก็เลยมีความสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำธุรกิจอย่างเงี้ยมันจะมีรายได้จริงไหม
ครับ
ก็เลยตัดสินใจว่าเอ๊ะไปลองติดตามไปดูซิว่า มันมีอะไรดีนะครับก็เกิดจากความไม่ค่อยเชื่อนะครับเกิดจากความไม่ค่อยเชื่อ
ครับ อืม ครับ เราไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
ครับ
ที่ภรรยาไปทำ แต่ตอนนั้นคือแยกกัน
อ่า
อยู่
ครับผมแยกกันอยู่ฮะแยกกัน
ครับด้วยความจำเป็นบางประการนะครับ
ครับครับ
แต่เมื่อเราสังเกตดูภรรยาเขาไปทำเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและอะไรเป็นจุดตัดสินใจที่คิดว่าอยากจะไป ลองศึกษาธุรกิจที่ภรรยาซึ่งณขณะนั้นแยกกันอยู่เนี่ย ไปทำ Giffarine อะไรทำให้อยากจะกลับไปดูว่าภรรยาเราเขาทำอะไรบ้าง
คือจริงๆเนี่ยลึกๆเนี่ยเราตัวเราเองก็เป็นห่วงทางเรื่องของครอบครัวทั้งภรรยาและลูกนี่แหละแต่เพียงแต่ว่าสภาวะอย่างอื่นมันกดดันแล้ววันที่ตัดสินใจไปเนี่ยไม่ได้ไปเพราะว่าอยากรู้ว่า
ครับ
Giffarine เป็นอะไรแต่คืออยากรู้ว่า มันคือเขาทำอะไรกันไปทำไมไปเสียเวลาทำไมแค่นั้นเอง
อ่า ครับ ครับ
แต่หลังจากที่ได้ไปศึกษาข้อมูลเนี่ยนะฮะหลายๆครั้งเนี่ยมันก็เกิดความรู้สึกว่ายิ่งไม่ค่อยเชื่อมากขึ้นเพราะว่า มีคนที่เขาพูดถึงธุรกิจเนี่ยนะครับวันที่เราไปเนี่ยเราก็ไปเห็นคนที่เขาบอกว่าเนี่ยเขาทำแล้วเขามีรายได้เดือนละหลายๆหมื่นนะ
ครับ ครับ
แต่ความรู้สึกของเราคือ Giffarine เนี่ยมันจะมีรายได้เดือนละหลายหมื่นเนี่ยมันเป็นไปได้ยาก
ครับ ครับ
เรารู้สึกอย่างนั้น ก็ไม่มีความเชื่อแล้วสิ่งที่สำคัญคือเรากลับมองไปอีกด้านนึงว่าเอ๊ะภรรยาเรากำลังถูกหลอกไหม
อืม
ว่าให้มาทำธุรกิจอย่างเนี้ยมันจะเอา
ครับ
วิธีการหลอกกันยังไงก็เลยตัดสินใจว่าเอาละต่อไปเราจะจับผิดรายละเอียดนี้ให้ได้แล้วก็ใช้วิธีการคือหลังจากที่ ย้อนไปนิดนึงก็คือภรรยาผมเนี่ยเขาทำในช่วงเวลานั้นภรรยาเป็นผู้ดูแลเด็กของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็คือเวลาภรรยาไปโรงเรียนเนี่ย
ครับ
ผมก็จะแอบเอาเอกสารของ Giffarine เนี่ยมาอ่านฮะ
ครับ
อ่านแล้วก็ตามไปฟังข้อมูลอย่างเงี้ยเป็นประจำ
อืม ครับ
จนสุดท้ายก็คือตัดสินใจว่าเอ๊ะถ้ามันดีแบบนี้เราน่าจะลองตัดสินใจทำดู
ในส่วนนั้นเนี่ยพอภรรยาทำนำร่องไปก่อนแล้วเราก็มาอ่านเอกสารไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆระหว่างที่เขาไม่อยู่บ้าน
ครับ
นะในที่สุดเราก็เลยคิดว่าจะลองทำดูเพราะว่าน่าสนใจ
ครับในเมื่อเราจับผิดในหลายๆเรื่องในเรื่องของแผนการตลาดเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เราไปฟังที่ศูนย์ธุรกิจเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ก็เกิดความรู้สึกว่าถ้ามันดีแบบนี้เราน่าจะลองศึกษาดูนะมันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้และอีกอย่างหนึ่งคือ
ครับ
อย่างที่อดีตผมเคยลงทุนกับการใช้เงินในการลงทุนทำหลายอย่างหลายประกอบอาชีพหลายอย่าง
ครับ
มันไม่ประสบความสำเร็จมันมีความเสี่ยง
ครับ ครับ
เมื่อเรามองตรงจุดนี้แล้วมันเราไม่ได้เสี่ยงอะไรในเมื่อเราไม่มีความเสี่ยงใดๆเลยเนี่ยเงินก็ไม่ต้องใช้จำนวนมากมาลงทุนอะไรเลย
อืม ครับ
เพียงแค่เราไปบอกไปพูดไปคุยให้คนอื่นเข้าใจในหลักการในการใช้สินค้าที่ถูกต้องเนี่ยมันก็น่า
ครับ ครับ
จะลองทำดูเพราะมันไม่มีความเสี่ยงนั่นคือจุดที่ตัดสินใจทำ
อืม ครับพอเราเริ่มต้นทำบรรยากาศการทำงานช่วงแรกๆเป็นยังไงเพราะเราเองก็เป็นผู้ชายด้วยจะว่าไปแล้วกับธุรกิจนี้และยิ่งเราพอมาลองทำดูเห็นว่าต้องมีการ เปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองพอสมควร
ครับเยอะค่อนข้างเยอะฮะเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยก็ว่าได้
ฮะ แต่คำว่าเปลี่ยนเป็นคนละคนนี่ไม่ได้เป็นหมายถึงฝืนใจตัวเองนะฮะเพราะว่าพี่กิตติโชคก็คงจะคิดว่าอะไรที่จะเป็นประโยชน์ต่อการทำธุรกิจใช่ไหมฮะเออช่วงแรกเป็นไงบ้างฮะ
ครับ ครับผม คือเดิมเนี่ยบุคลิกเดิมผมเป็นคนที่แบบสไตล์สบายๆนะตอนช่วงไปประชุม Giffarine ครั้งแรกๆเนี่ยผมก็จะไปแบบสไตล์ของผมคือ ถ้าพูดแบบภาษา ทันสมัยหน่อยเขาบอกว่าเซอร์เซอร์นะฮะมันประมาณว่าเสื้อยืดกางเกงยีนหัวเข่าขาดๆอะไรประมาณนี้ผมเผ้ารุงรังหนวดเขา
ครับ
ไม่โกนเนี่ยประมาณอย่างนี้นะ
ครับครับ
ทีนี้ในภาพลักษณ์เนี้ยมันเป็นภาพลักษณ์ที่ติดกับเรามาตลอดแต่พอเรามาทำธุรกิจตัดสินใจทำธุรกิจเนี่ย
ครับ
บางอย่างที่เราเป็นอย่างนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนฮะ
อืม
บุคลิกหนึ่งก็คือบุคลิกตัวส่วนตัวเราต้องเปลี่ยน
คือทำให้มันดูน่าเชื่อถือขึ้น
ครับ
ครับ
แล้วเดิมเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบ ดื่มมีสังคมดื่มกินเหล้าเมาสุราอะไรประมาณนี้แล้วก็มีเรื่องของเล่นพนันบ้างอะไรบ้างเนี่ยประมาณนี้นั่นคือภาพเดิมที่เรามีอยู่คนที่รู้จักเราสนิทเราจะรู้จักเราประมาณนี้
ครับ ครับ
พอตัดสินใจทำ Giffarine ทุกอย่างเหล่านี้เราก็ต้องตัดสินใจ เอาออกไปผมก็เลยตัดสินใจเลิกทุกอย่าง
อืม ครับ
แล้วก็เปลี่ยนบุคลิกตัวเองให้ดีขึ้นค่อยๆปรับให้ดีขึ้น
ครับ ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มต้นจากการพัฒนาบุคลิกภาพ
ครับ
ทีนี้พอเริ่มต้นจะต้องสร้างทีมละ
ครับ
ช่วงแรกๆเป็นยังไงฮะการเปิดใจคนการสร้างทีมในช่วงแรกๆของเรา
คือเนื่องจากภาพเก่าเราเหมือนภาพเก่าเราเนี่ยมันไม่ดูดีมันไม่ตอบรับกับ
อา ครับ
คนที่รู้จักกับเราเลยเนี่ยนะฮะ
ครับ
เมื่อวันหนึ่งเราไปคุยเรื่องธุรกิจไปคุยในภาพหนึ่งที่มันคนละภาพเดิมคนละภาพกับภาพเดิมของเราอยู่เนี่ยนะ มันก็เหมือนสวนทางกันกับบุคลิกเก่าเรา แต่คนที่รู้จักหรือสนิทกับเราเนี่ยเขาก็จะจำภาพเก่าเรานะในอดีตไว้จนนานแสนนานนี้นะฮะ
ครับ
เราก็ต้องทำยังไงฮะไปชวนเขาก็ไม่มีความเชื่อถือ ไปบอกเขาว่าธุรกิจมันดีนะเขาก็ไปเคยไปนั่งคุยกับเพื่อนนะฮะเพื่อนก็ทำท่าตั้งอกตั้งใจฟังอย่างมาก
ครับ
พอฟังจบแล้วเขาก็ขำขึ้นมา แล้วเขาก็บอกว่าใครเข้าฝัน
ฮะ ครับ
ใครมาเข้าฝันมึงวะเนี่ยพูดภาษาบ้านๆคืออย่างนั้นนะเพื่อนกัน
อืม ครับ
ทำให้ผมเนี่ยครั้งแรกตัดสินใจที่แทบจะเลิกกิฟฟารีนเหมือนกัน
อืม
ด้วยคนสนิทเราเนี่ยพอพูดมาแบบนี้ปุ๊บเราก็
ครับ
คงไม่สำเร็จแล้วล่ะกิฟฟารีนนะ กลับมาถอดใจเหมือนกัน ครั้งแรกก็ถอดใจเหมือนกัน
อืมได้ยินคำพูดคนอื่นมา
ครับ เพราะเราแคร์กับคำพูดของเพื่อนสนิทญาติสนิทอะไรประเภทอย่างนี้นะแล้วพอเขาพูดมาเขาไม่เห็นด้วยกับเรา
อืม
เราก็รู้สึกท้อแท้เป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
กลับมาคิดจะเลิกทำแต่มันมีคำพูดอยู่คำหนึ่งที่ได้ยินหลังจากนั้นก็คือวันที่ผมเข้ามาประชุมใหม่อีกครั้งหนึ่ง มีผู้นำเขาพูดถึงคำพูดว่าคนที่เขาไม่ทำกิฟฟารีนเนี่ยเขารู้จริงหรือเปล่า
อืม
มีคำพูดคำนี้แว่วเข้าหูมาแล้วเราก็เก็บมานั่งคิดที่บ้านว่า มันก็คงจริงนะ
ครับ
เพราะเพื่อนเราเนี่ยเขาได้แต่สังสรรค์อยู่ที่บ้านนะเขาไม่เคยมาฟังธุรกิจกับเรา
ครับ
แต่เรามานั่งฟังธุรกิจแต่เรากลับไปเชื่อคนที่นั่งอยู่ที่บ้านเนี่ย
ครับ
มันจะถูกไหม
ครับ
เราก็เลยมานั่งทบทวนดูสุดท้ายเราก็เลยตัดสินใจว่า ถ้าอย่างนั้นไม่เอาละ
ครับ
เราคงไม่ไปชวนเพื่อนสนิทละ
อืม
เอาไงดีก็ไปชวนคนที่ไม่ค่อยสนิทบ้างห่างๆไปแล้วก็ไม่ค่อยรู้จักเราบ้าง
ครับ ครับ
นะครับนี่คือจุดเริ่มต้น
เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกันต่อว่าช่วงเริ่มต้นจะว่าไปแล้วก็อาจจะขลุกขลักบ้างแต่ก็ผ่านมาได้แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยคุณกิตติโชคคือบทพิสูจน์ว่าแม้เราจะมีต้นทุนที่ติดลบแต่เราก็ยังสามารถทำธุรกิจนี้ได้ต้นทุนที่ติดลบที่ว่านี้มีวิธีการบริหารจัดการยังไงให้กลายเป็นติดบวกช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะครับ
ครับ นะผมเชื่อว่าทุกคนมีความสามารถไม่แตกต่างกัน ไม่ว่าคุณจะมีต้นทุนแบบไหนก็แล้วแต่แต่สิ่งที่สำคัญคือความคิด
ครับ ครับ
นะฮะเราต้องเปลี่ยนความคิดก่อนนะต้องเปลี่ยนความคิดว่าวันนี้เราก็เป็นคนหนึ่งที่สำเร็จได้เหมือนกันเพราะว่า
ครับ ครับ
ด้วยเหตุด้วยผลก็คือว่าเราได้สังเกตเห็นคนที่ประสบความสำเร็จมาก่อนหน้าเราเนี่ยนะเขาก็มีต้นทุนที่ไม่แตกต่างกับเรา
อืม อืม